สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ลุงชาญจะว่าจะเข้าไปสวนสักหน่อยนะ ว่าจะเข้าไปรดน้ำต้นไม้ด้วย แล้วก็จะไปเก็บขวดพลาสติก แล้วก็พวกขวดเหล้าขวดเบียร์ที่กินไว้ตั้งแต่ปีใหม่แล้ว ลุงชาญใส่กล่องไว้ แล้วก็ใส่กระสอบไว้ คิดว่าน่าจะมีเยอะ ว่าจะเข้าสวนไปสักหน่อย เดี๋ยวจะไปเก็บไปขาย เพราะว่ามันรกมากเลย วันนี้งานไม่ค่อยเยอะวันนี้ ก็เลยว่าจะหาเวลาไป เดี๋ยวจะชวนผู้จัดการไปด้วย ไม่รู้จะไปด้วยป่ะ ก็จะชวนกันไปแวะสวนสักหน่อย ไปแล้วก็กลับมานะ ไม่ได้ค้าง โอเค ไป เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่สวนเลยนะครับ ไป ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีนะครับ ตอนนี้มาถึงสวนเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเก็บขวดกันนะครับ ไป มาก เต็มเลย วันนี้อากาศร้อนจริงๆ ครับ แดดร้อนมากเลยครับ ไปร้านของเก่า ไปดูกันเนาะ นี่ลุงชาญมาเก็บขวดพลาสติกที่บ้านสวนนะครับ ได้กระสอบหนึ่ง มันเยอะเกิน ก็มาทำความสะอาดหน่อย มากับผู้จัดการ เยอะนะ มารดน้ำสวนด้วย แล้วก็มาเก็บเศษขวดด้วย ก็ได้ไปกระสอบหนึ่งละ ลองดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่เนาะวันนี้ เพราะว่าอันนี้ก็กินไว้ตั้งแต่นู้นนะฮะ ตั้งแต่ปีใหม่เลย เพื่อนมาเที่ยวหาก็เก็บใส่กระสอบไว้ อันนี้มันก็ค่อนข้างจะเยอะ พวกหนูพวกงูเข้าไปอยู่ในกระสอบ ลุงชาญก็เลยต้องเก็บทำความสะอาด เดี๋ยวจะลองเอาไปขายร้านของเก่าดู พอได้ค่าน้ำแข็ง ดีกว่าเอาทิ้ง เพราะว่า มันขายได้นะครับ FC ลุงชาญว่า สัก100-200อยู่เนาะ เดี๋ยว จะวิ่งไปหาขายใกล้ๆแถวนี้ ก็ นานๆจะได้เข้ามาสวนทีเพราะว่าจริงๆลุงชาญจะเข้ามาเสาร์อาทิตย์ แต่พอดีวันนี้งานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มากับผู้จัดการ2 คน ลองดูว่า ได้เท่าไหร่เนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนครับ FC แดดร้อนมาก เมื่อก่อนหน้านี้วันสองวันมีฝนตกนิดหน่อย
ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ
ไปขนขึ้นรถก่อน เก็บ ใส่รถไว้ว่า จะเยอะไหมเต็มรถไหม ก็ มีทั้งเศษกระดาษมีทั้งเศษขวด อ่ะได้1กระสอบแล้ว กระสอบที่2ครับ FC กระสอบที่2ละ ลุงชาญก็รดน้ำต้นไม้ให้ไปเปิดน้ำใส่ต้นไม้หน่อยอากาศมันร้อน ลุงชาญก็เก็บขวดนี่แหละ เดี๋ยวลุงชาญจะถอยรถ เข้ามาเอา ขวดเบียร์ก่อนฮะมีหลายกล่อง ไกลก็ไม่ไหวปวดหลัง เดี๋ยวจะถอยมาเอาใกล้ๆหน่อย เหลือแต่ขวด ขวดโซดา อันนี้เป็นขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดโซดา จะได้โล่งๆหน่อยครับ FC เพราะว่า มันสะสมมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับ ลุงชาญก็ไม่ได้เอาไปขายสักที ให้ อันนี้เป็นขวดครับ รวม ขวดรวมก็ได้อยู่หรอกโลละบาท2 บาท มีหลายกระสอบอยู่ เต็มรถแล้ว แต่ลังเบียร์คราวนี้ ทั้งเบียร์ช้าง เบียร์ลีโอ เบียร์สิงห์ก็คละกันไป ถ้าใส่กล่องมันจะได้เยอะครับ FC รู้สึกจะได้กล่องละ10 กว่าบาท ใส่กล่องถ้าหากไม่ใส่กล่องเนี่ย มันได้น้อย นะใส่กล่องได้เยอะกว่า หมดแล้วครับ FC เดี๋ยวลองมาทายกันดูนะว่า ทั้งหมดนี้ลุงชาญจะได้เท่าไหร่นะ เฉลยกันตอนที่เอาไปขายแล้ว ว่าพอได้ค่า สาวไม่น่ามีแล้วนะ โอเค สรุปแล้วหมดแล้วนะครับ โอเค ไป ตอนนี้ก็เต็มรถละ เต็มรถแล้วนะครับ ขวดทั้งอะไร ไปเลย ไปกันเลยนะครับ อากาศร้อนครับวันนี้ มาออกไปขาย ขวดกันว่า พอได้สัก กี่ร้อยเนาะ รอผู้จัดการก่อนผู้จัดการปิดประตูอยู่ อากาศร้อนครับวันนี้ ผู้จัดการปิดประตูอยู่ มาแล้ว โอเค กันมาละ มาเดินทางกันได้เลย เจอกันที่ร้านขายของเก่านะครับ FC ถึงแล้วครับ ร้านขายของเก่า
มีรถอยู่ต้องรอคิว คนเยอะ วิ่งเลย
เบียร์ ไอ้นั่นเป็นขวดรวม ขวดเบียร์ นี่จะเป็นขวดพลาสติก อ้าว ลองมาดูกันเนาะว่าจะได้เท่าไหร่ 5814 โอเคครับ นี่ฮะได้เท่านี้เลย ผู้จัดการตรวจดูก่อนว่าได้เท่าไหร่อ่ะผู้จัดการ ได้เท่าไหร่สรุปแล้ว ดูดิ
สี่
416 บาทครับ FC สรุปแล้วได้416 บาทครับ
400
นี่นะฮะ เลขสวยนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่
416 บาท
76 บาท
อ๋อ476 บาทนะไม่ใช่476ครับโอเคสรุปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC มากนะครับที่
อ่า
ติดตามรับชมคลิปลุงชาญจนจบคลิปนะครับ
ตัว ตัวผลิต
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามลุงชาญด้วยนะครับก็
ร้านค้าข้างหน้า
คลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบที่ร้านขายของเก่าเลยนะครับสวัสดีครับ